ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมมีแนวทางการเล่นสำหรับคนที่ยิงไม่ค่อยเก่งเน้นประหยัดนะครับผม map ที่ผมจะใช้นั้นจะเป็นช่องเขาปิดกั้นนะครับผมแล้วก็ปิด rank ด้วยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลยครับ ซึ่งปืนที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นฟอร์นะครับ กระสุนเนี่ยเจาะ 4 เจาะ 5 เจาะ 6 แล้วแต่งบประมาณเลยนะครับ หลังจากที่เราเกิดมาแล้วเนี่ยให้ดูแผนที่นะครับว่าเราอยู่ใกล้เมืองไหนมากที่สุด แล้วเราก็วิ่งไปเลย ของที่ผมเตรียมมาในตานี้เนี่ย ประหยัดมากๆครับ ลองเอาไปใช้กันได้ พอมาถึงแล้วเนี่ยให้พยายามฟังเสียงนะครับว่ามีคนเข้ามาก่อนเราแล้วหรือเปล่า เกมนี้เนี่ยมีคนมาถึงก่อนผมแล้วครับ หลังจากนี้เราก็ต้องฟังเสียงว่าเขามีกี่ตัว การเล่นโซโล่นั้นใจเย็นสำคัญที่สุดเลยล่ะครับ หลังจากที่นั่งฟังเสียงไปได้สักพัก ผมก็รู้แล้วล่ะครับว่าเขามีแค่ตัวเดียว พอเก็บของเสร็จเนี่ยผมก็วิ่งมาออกเลยล่ะครับ ได้แค่ศพเดียวเนี่ยก็ถือว่าพอแล้ว เรามาต่อกันอีกสักเกมดีกว่า เกมนี้เนี่ยผมเกิดที่เรดาร์ผมก็จะวิ่งไปดักเขาข้างหน้าล่ะครับ ถ้าได้ยินเสียงปืนแบบนี้เนี่ยสำหรับใครที่ยิงไม่ค่อยเก่งนะครับ ให้ไปฟาร์มจุดอื่นดีกว่า หลังจากที่อยู่ตรงนั้นได้สักพักหนึ่งเนี่ยผมก็วิ่งกลับมา high loot เลยละครับ เพราะว่าที่นี่ไม่มีเสียงปืนเลย และอีกอย่างที่ผมอยากให้มีเนี่ยจะเป็นเซฟ6ช่องกับกุญแจนั่นเองแหละครับ ถ้าตาไหนเนี่ยเปิดฟุกได้ของ 400,000 เนี่ยถือว่ากำไรสุดๆไปเลย ถ้าไม่มีคนมาเนี่ยให้เราฟาร์มยาวๆไปเลยล่ะครับ เกมนี้เนี่ยฟาร์มชิลเลยครับ หลังจากเก็บของเสร็จเนี่ยผมก็จะวิ่งไปออกละครับ แต่ทุกคนเห็นอะไรไหมครับไกลๆเมื่อกี้ นั่นแหละครับ ผมเจอคนดัก แต่ดูเหมือนว่าคนนี้เนี่ยจะไม่สนใจผมเลยแหละครับ ผมก็เลยจะเข้าไปดูซะหน่อย ก็อย่างที่บอกแหละครับ การเล่นคนเดียวเนี่ยพยายามฟังเสียงแล้วก็มอง map ให้ทั่วๆนะครับ จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากๆเลย เรียบร้อยครับ ฟอร์เจาะ4เนี่ยแรงมากๆเลย ถ้าได้ยิงก่อนเนี่ยผมบอกเลยมีโอกาสสูงมากที่เราจะยิงเขาตาย ก็เหมือนเดิมเลยล่ะครับ เก็บของเสร็จเนี่ยผมก็รีบวิ่งมาออกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางการเล่นโซโล่สำหรับคนที่ยิงไม่เก่งเน้นประหยัดแบบนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ